Rapper ก่อนและหลังสักลาย ถ้าพูดถึง Hiphop นอกจากจะคิดถึงเพลงเสื้อผ้ารองเท้าหรือทรงผมแล้ว ลายสักก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมมากๆในวงการ Hiphop และในทุกวันนี้การสักลายก็มีให้เห็นกันอยู่ทั่วๆไปนะครับ โดยเฉพาะในหมู่ Rapper เมืองนอก วันนี้เราลองมาดูหน้าตาก่อนและหลังจากที่เขาสักลายบนใบหน้ากันนะครับ Post Malone พี่หมีอารมณ์ดีของเรานะครับ นี่คือรูปก่อนที่เขาจะสักลายบนใบหน้านะครับ และนี่คือรูปปัจจุบัน เขาให้เหตุผลหนึ่งในการสักลายบนหน้าไว้ว่า เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ขี้เหร่มากนะครับ เขาไม่ชอบหน้าตาของตัวเอง เขาบอกว่าตอนมัธยมต้นเขาจะนอนร้องไห้จนหลับไปทุกคืนเลยนะครับ เขาเลยอยากจะสักลายอะไรที่มันเท่ๆลงไปบนใบหน้า เพื่อที่จะได้เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะครับ 6ix9ine นี่คือรูปก่อนที่เขาจะสักลายบนใบหน้า และนี่คือรูปปัจจุบันนะครับ เหมือนว่าเขาจะชอบเลข 69 มากนะครับ และเขาได้พูดถึงความหมายของลายสักเลข 69 ไว้ว่า มันเปรียบเสมือนกับว่าเขาเขียนเลข 6 ไว้บนพื้น แต่คนที่ยืนตรงข้ามกับเขาจะมองเลข 6 เป็นเลข 9 นะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีใครถูกหรือผิด แค่มองคนละมุมมองกันนะครับ Lil Peep ผู้ล่วงลับ Rapper สาย emo trap สุดเฟี้ยวนะครับ นี่คือรูปก่อนที่เขาจะสักลายบนใบหน้านะครับ และนี่ก็คือรูปตอนที่เขามีลายสักนะครับ Lilpeep เขาชอบในลายสักมากๆเลยนะครับ เขาถึงกับบอกว่าลายสักก็เปรียบเสมือนกับส่วนหนึ่งของเขานะครับ และลายสักแรกที่เขาสักก็คือที่แขนขวานะครับ วันที่เขาสักมันเป็นวันเกิดของแม่เขาพอดี เขาก็เลยสักเลขวันเกิดของแม่เขาและก็ชื่อย่อของแม่เขานะครับ เพราะตอนนั้นเขาคิดว่าแม่คงจะไม่โกรธเขามาก เพราะอย่างน้อยเขาก็สักชื่อของเธอนะครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูคลิปของเรานะครับ แล้วถ้ายังมี Rapper คนไหนที่มีลายสักเจ๋งๆอีก คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม